ทางในการป้องกันตอนนี้แบ่งออกได้เป็นหลักๆเลยก็คือหากท่านได้รับโทรศัพท์โดยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือธนาคาร บอกว่าให้ทำการ add Line หรือว่าติดตั้งแอปพลิเคชันใดๆขอให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามิจฉาชีพแน่นอนข้อสองให้ระมัดระวังการกดลิงก์ต่างๆที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือแม้แต่บุคคลใดก็ตามที่ส่งลิงก์เข้ามาอ้างนู่นอ้างนี่จะให้สิทธิประโยชน์ให้ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามิจฉาชีพ ข้อที่สามครับแอปพลิเคชันต่างๆของไม่ว่าหน่วยงานรัฐหรือเอกชนใหญ่ๆเนี่ยที่เปิดให้ประชาชนใช้งานหลักๆเลยเส้นทางในการดาวน์โหลดเนี่ย จะดาวน์โหลดได้จาก App Store หรือว่า Play Store เท่านั้น และสี่ระวังระมัดระวังเรื่องของการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่น่าเชื่อถือข้อที่ห้าส่วนใหญ่คนไม่ค่อยทำกัน
ค่ะ
มันอัปเดตระบบปฏิบัติการโทรศัพท์มือถือของท่านแอปธนาคารของท่านให้เป็นปัจจุบันเสมอเพราะว่าทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามที่จะปิดช่องโหว่นะด้วยการให้อัปเดตเนี่ยแล้วก็ข้อที่หกไม่ควรติดตั้งรหัสพินเหมือนกันในทุกแอปพลิเคชันโดยเฉพาะแอปพลิเคชันธนาคารไม่ควรตั้งตรงกับพินในรหัสปลดล็อกโทรศัพท์มือถือนะครับและข้อเจ็ดสุดท้ายถ้าหากคุณพลาดไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันติดตั้งมาเรียบร้อยเมื่อรู้ตัวปั๊บ
ค่ะ ค่ะ
คุณใช้เปิดโหมดเครื่องบินเลย
อ๋อ
เปิดโหมด Airplane แล้วก็รีบถอดซิมการ์ดออกจากโทรศัพท์มือถือเพื่อไม่ให้คนร้ายควบคุมเครื่องของคุณจากระยะไกลเพื่อทำการ ดูดเงินของคุณไปจนหมดเนื้อหมดตัวนะฮะ